เดินทางกันต่อครับผม หลังจากที่เมื่อกี้ แวะเข้าไปถ่ายคลิป ทีมงานแก้วเจริญทรัพย์นะครับ ทำงานอยู่ติดถนนใหญ่พอดีเลยครับเจอพี่แกก็เลยแวะ ถ่ายคลิปเก็บไว้ก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็ บ่ายโมงสิบห้า แล้วนะครับ บ่ายโมงสิบห้า แล้ว ต้องรีบไป ให้ถึง ก่อนนะครับ รีบไปให้ถึงก่อนมืดนะ ตอนนี้ก็ เข้ามาอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษแล้ว <laughs> ยังไปไม่ถึงไหนเลย โอ้ย <laughs> เขตอำเภอเบญจลักษ์ครับนี่ เขตจังหวัดศรีสะเกษโอ้รถไถฟอร์ดคันนี้ฟอร์ดเพลาเดียวด้วย นะ ใหญ่มาก ดูถนนโล่งนะครับดูถนนโล่งๆมากเลย เป็นไรน้อในคันนี้ ยางแตกยางแตกโอ้ยเดินทางปลอดภัยเด้อ นะครับ อันนี้เป็น โซลาร์เซลล์นะครับ ฝั่งซ้ายมือเนี่ย เป็น ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับของโรงไฟฟ้านะครับ เขา มาทำตรงนี้พื้นที่เกือบ100 ไร่ เป็นของเขตพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ของอำเภอเบญจลักษ์ ไป เราไปกันเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราจะไปแวะที่ ตะลมนะครับเพื่อซื้อ ของฝากให้กับเหลาน้อยนะฮะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะพาไปซื้อของฝากให้เหลาน้อย <laughs> นะไม่รู้ว่าจะถูกอกถูกใจเหลาน้อยหรือเปล่านะครับก็มารอลุ้นกันดูว่าจะเป็นอะไรนะครับจะซื้ออะไรให้เหลาน้อยนะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึง บ้านตะไมแล้วนะครับ ก็คือ แถวๆนั้นเขาก็จะเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ สวนภูเขาไฟอะครับ สวนทุเรียนภูเขาไฟนะครับผม ใกล้จะถึงแล้วครับผมตอนนี้ถึงบ้านเสรีพัฒนาแล้ว นะครับ พอเรา ถึงสี่แยกนะครับ ถึงสี่แยกก็ ผ่านสี่แยกไปก็จะเป็น เขตพื้นที่ของทุเรียนภูเขาไฟนะครับโซนนั้น แล้วก็เราก็จะข้ามห้วยตะไม หลังจากข้ามห้วยตะไมเสร็จปุ๊บก็จะเป็นตะลม เราก็จะไปแวะซื้อของที่ตะลมอีกทีหนึ่ง นี่เราก็เดินทางกับ รถคู่ใจเราเหมือนเดิมครับ Mighty X ปี 96 <laughs> ไปไหนมาไหนก็ Mighty X ปี 96 นี่ครับผม เราก็จะมาถึง สี่แยกนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า สี่แยก การช่างหรือเปล่า นะครับ ตรงนี้ อันนี้แยกการช่างหรือแยกบ้านจานเนาะผมก็หลง ครับเขตพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์ครับ แต่ถ้าอ่านจริงๆเขาอ่านว่ากันทรลักษ์นะครับผมอำเภอกันทรลักษ์นะฮะ ไม่ใช่อำเภอกันทรลักษ์นะครับ ถ้าอ่านให้มันถูกต้องนะครับเขาเรียกว่าอำเภอกันทรลักษ์นะ ทะละลักษ์นะฮะไม่ใช่กันทะลัก แต่ถ้าเป็นคนในพื้นที่เขาจะเรียกเองเรียกกันเองก็จะเรียกอำเภอกันทะลักนะครับ แต่ในพจนานุกรม ใน เขาเรียกว่าในสารบบอ่ะเขาก็เรียกอำเภอกันทรลักษ์ อำเภอบ้านตัวนี้เป็นแยกบ้านจานครับแยกบ้านจานนะครับผม เราจะไม่ลงล่างเพราะลงล่างมันจะติดไฟแดง เราก็จะขึ้นข้างบนนะครับเป็นสะพานข้ามแยก ที่เขาเพิ่งทำเสร็จได้ประมาณสัก 2-3 ปีนี่เองนะครับ เราขึ้นสะพานเลยครับ เราขึ้นสะพานยาวเราไม่ต้องติดไฟแดงครับไป เนินข้างหน้านู้นก็จะเป็น สวนทุเรียน ภูเขาไฟนะครับ นี่เราก็ถึงพื้นที่ ทุเรียนภูเขาไฟนะครับแต่ว่าทุเรียนภูเขาไฟยังไม่ออกนะครับผมทุเรียนภูเขาไฟนี่จะออกช่วงเดือนมิถุนายนนะฮะกรกฎามิถุนาทุเรียนแถบอุบลแถบศรีสะเกษก็จะออกช่วงนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นตอนนี้ทุเรียนที่ออกตอนนี้ก็จะเป็นทุเรียน จันทร์ใช่ไหมจันทร์ระยองนะครับตราด จันทร์ระยองตราดนะครับ ทุเรียนช่วงนี้จะเป็นของพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ แต่ถ้าเป็นพื้นที่อีสานนะครับทุเรียนภูเขาไฟทุเรียนเดชอุดมเนี่ย ก็จะออกช่วง อะไรนะเดือนมิถุนายนนะครับผมเดือนมิถุนายน นะครับ นี่ แต่ตอนนี้ก็กำลังติดลูกนะครับ เนี่ยสวนซ้ายมือนะครับสวนที่อยู่ซ้ายมือนี่รถจอดเยอะๆเนี่ย อันนี้นี่โอ้โคตรดกเลยนี่แต่ว่าส่วนมากแล้วเขาจะจองไว้หมดเลยนะ เขาจะมาจองไว้นะครับเขาจะจองทุกปี อย่างที่สวน ลุงเขียวอ่ะที่ผมไปวิ่งถมดินให้แก ที่อำเภอเดชอุดมตำบลตบหูอ่ะ อันนั้นก็เขาจองไว้หมดจองข้ามปีครับเขาจะมีพ่อค้าแม่ค้ามาจอง อย่างพอมันเริ่มติดเนี่ยเขาก็จะมาจองแล้วเขาไม่สนใจหรอกว่ามันจะติดเยอะไม่เยอะเขาก็จะจองไว้เลยว่า คือปริมาณเท่านี้เท่านี้เขาจะบอกเลย นะครับ นี่แถวนี้ก็เริ่มขยับขยายถนน นะครับผมเดี๋ยวเราจะไปต่อกันเดี๋ยวจะพาไปซื้อของฝากให้เหลาน้อยครับไป ตรงนี้นี่ก็จะเป็นห้วยตะไมครับตอนนี้เราก็วิ่งมาถึงห้วยตะไม นะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยตะไมเป็น อ่างเก็บน้ำที่ใช้ในพื้นที่เกษตรระหว่างอำเภอ ศรีรัตนะ อำเภอกันทรลักษ์นะครับ แล้วก็อำเภอไพบึงนะครับผม เอามาถึงแยกการช่างแล้วครับ เราก็จะตรงไปอย่างเดียวนะครับผม เลี้ยวซ้ายศรีสะเกษเลี้ยวซ้ายกันทรลักษ์เลี้ยวขวาศรีสะเกษนะครับ แต่เราจะมุ่งหน้า ตรงไปอย่างเดียวตอนนี้ก็ติดไฟแดง นะครับ ติดไฟแดงนะ การเดินทางของเราวันนี้ก็ถนนก็ดูโล่งๆนะครับ หลังจากที่เราหลุดไฟแดงมาได้เราก็ยิงยาวเลยนะครับผม เราก็จะไปถึงแยก หัวช้างนะครับหรือแยกไพบึงนะฮะ น่าจะใช้เวลาสักประมาณ10 นาทีนะครับจากตรงนี้ไป ไปกันเลยครับ มีร่องรอยของฝนเพิ่งตกไปนะครับนี่ ถนนยังไม่แห้งดีเลย ยังมีรอยน้ำเปียกๆอยู่เลย โอ้ยอย่าตกเด้อของอยู่ท้ายรถก็มี นี่เป็นไงล่ะ จี้ตูด วิ่งจี้ตูด สายควันเลยเป็นไงล่ะพี่น้องเฮ้ย เห็นว่ารถเราเก่าแต่แรงก็ยังดีนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> เอาไปเจ้าเฝ้าก็เฝ้าไป ลองจี้ดูเฉยๆครับว่าเขาจะหนีเราไหมเขาหนีริ้วเลย <laughs> โอ้ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแยกหัวช้างแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินทางราวๆ10 กว่านาทีนะครับผม ครับคลิปนี้ก็อาจจะ ทำเป็น คอนเทนต์ที่ยาวๆให้พี่ๆน้อง FC ได้ดูสักคลิปหนึ่งนะครับ ผมจะถ่ายเป็นคลิป แบบว่า ไปเรื่อยๆครับ ถ่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะถึงบ้านกรวดนะ ผมจะถ่ายให้พี่ๆน้อง FC ได้ดูในการเดินทางของผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ว่าจากบ้านผมเนี่ย เดินทางมาถึงบ้านกรวดเนี่ยนะครับใช้เวลากี่ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราไม่มีการแวะนู่นแวะนี่จริงๆมันจะกี่ชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะฮะ นะครับก็จะได้ให้เห็นบรรยากาศสองฝั่งทางนะครับเห็นบรรยากาศของพี่ๆน้องๆที่ใช้รถใช้ถนนนะครับร่วมกัน นะครับผม นะครับว่าเราจะเจออะไรมั่งในระหว่างการเดินทางของเราครับไปครับ โอ้นี่อันดับแรกก็เจอ ตอนนี้ก็กำลังฮิตกำลังมาแรงเลยครับนี่สายแบก รถดำกระบะครับผมโอ้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ตอนนี้เราก็จะถึงแยกหัวช้างแล้วนะครับพี่น้อง ระหว่างผ่านมาก็จะเจอทีมงานรถดำ นะครับทีมงานรถดำหลายๆทีม ก็ทำงานอยู่นะครับ ถึงแม้ว่าบรรยากาศการลงบ่อตอนนี้ก็จะไม่สะดวกนะครับเนื่องจากว่าฝนตก นะครับนี่ฝนตกก็เพิ่งหยุดนะครับเนี่ย ฝนตกเพิ่งหยุดด้วยแถวนี้ ครับถนนยังเปียกแล้วก็มีน้ำเจิ่งนองด้วย นะ แต่ ระหว่างทางที่ผมขับรถมาเนี่ย ผมยังตามฝนไม่ทันครับผมยังตามฝนไม่ทันก็เป็นเรื่องดีของเราไปนะครับตอนนี้ผมก็ถึงแยกหัวช้างแล้วเลยตรงนี้ไปนิดนึงนะครับไม่ถึงกิโลเราก็จะแวะซื้อของฝากให้เหลาน้อยครับ อันนี้เสียงโทรศัพท์ โอ้ ตายแล้วโทรศัพท์กำลังถ่ายคลิปอยู่โทรศัพท์มาอีกโอ้ย เอาเดี๋ยวเราไปถ่ายตอนที่ไอ้นี่ให้เหลาน้อยครับขออนุญาตรับโทรศัพท์ก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับ